อะไรวะผมได้เป็นอะไรวะ เอางี้ไหมทุกคน ผมจะลองไม่ต้องค้างดู ผมไม่ มันห่างเกินไปวะ ไม่ได้วะ เลยครั้งหนึ่งลอยครั้งหนึ่ง ฮึบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สวยไม่สวย แล้วเกมก็เริ่มและผมก็ยังหาที่ซ่อนไม่ได้ นี่แหละคือผม สวยแล้ว สวยแล้วเขาได้เข้ามากันแล้วด้วย เอา นี่แล้วกัน เป็นอะไรก็ไม่รู้จินตนาการเอาเอง ลอยๆอย่างนี้นี่แหละ เพื่อนอยู่อ่ะ เพื่อนเป็นลางผมเพิ่งเห็นอะเพื่อนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว น่าจะอยู่หลายคนเลยอ่ะ อ๋อมีเพื่อนเป็นเก้าอี้คนหนึ่งอ่ะ อยู่กันเต็มเลยอะตรงนี้โอ้โหน่า